วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา พันตำรวจโทขจรฤทธิ์วงศ์ราช รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี พร้อมด้วยชุดสืบสวนพิรุณ ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายอนุพงษ์พึ่งมี อายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวจังหวัดอุดรธานี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีปี สี่ และนักศึกษาช่างกลอุดรธานีปี สาม อีก สาม คน พร้อมของกลางมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มยาวหนึ่งฟุตท่อนเหล็กหนึ่งอัน ขวดเหล้าหนึ่งขวด กระติกน้ำร้อนหนึ่งเครื่อง และรองเท้าแตะสองคู่ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกาย ร่วมกันบุกรุกเข้าไปในเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายและมีอาวุธในยามวิกาล สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาได้มีวัยรุ่นจำนวน สี่ คน ซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีร่วมอยู่ด้วย ได้เข้าไปบุกทำร้ายร่างกายนายสุภกิจพลมั่น เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีปี สอง ซึ่งอยู่กับแฟนสาวรุ่นพี่ คือนางสาวคณิษฐาสิบสิงห์อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีปี สี่ ที่หอพักไม่มีเลขที่ในซอยประชาสันติ ตำบลหมากแข้ง ทำให้นายสุภกิจพลมั่นได้รับบาดเจ็บที่แขนด้านซ้าย มีบาดแผลสองแผลและขาด้านซ้ายมีบาดแผลสองแผลถูกของมีคมฟันและที่ศีรษะแตกมีบาดแผลสองแผลเนื่องจากถูกของแข็ง หลังก่อเหตุวัยรุ่นทั้งสี่ได้หลบหนีไป หลังจากนั้นแฟนสาวได้พานายสุภกิจพลมั่นไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ก่อนที่จะมาแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี โดยตำรวจได้ทำการออกสืบสวนจนทราบว่าวัยรุ่นที่เข้ามาทำร้ายร่างกายนายสุภกิจพลมั่นเป็นนักเรียนช่างกลอุดรธานีจึงได้นำกำลังไปทำการติดตามจับกุมและซักทอดว่านายอนุพงษ์พึ่งมีได้มาเลี้ยงเหล้าเป็นค่าจ้างให้ไปทำร้ายร่างกายนายสุภกิจ สาเหตุเรื่องผู้หญิงไม่เล่นด้วยและมีแฟนแล้วจึงได้ไปทำการจับกุมตัวนายอนุพงษ์พึ่งมีมายังสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทขจรฤทธิ์วงศ์ราชได้เปิดเผยว่านายอนุพงษ์พึ่งมีได้ไปตามจีบนางสาวคณิษฐาเป็นเวลาสามเดือนแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยอีกทั้งฝ่ายหญิงมีแฟนแล้วทำให้ไม่พอใจจึงไปจ้างเด็กช่างกลด้วยการเลี้ยงเหล้าหนึ่งกลมซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องอยู่หมู่บ้านเดียวกันให้ไปทำร้ายนายสุภกิจดังกล่าว